นั่นหน่อยลูก
ป้าไปตัดเองแล้วกันนะ
อย่าไปเออ
อืม
ให้ป้าไปตัด
ตัดยังไงตัดอะไร
อ่ะ ตัด
แม่นำก่อน
ตัดตัดกดแล้ว
กดยัง
คนที่ให้รถนี่ก็โอ้โหเปิดปาก
อ่ะไปตามลำดับ
นี่นี่ไงต้องตั้งเข้าตรงนี้ดูมุมกล้องด้วย
ติดรองเท้าป่ะเนี่ย
ในวันปีใหม่นะขอให้นะทั้งสองมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณมาก
จะพูดเยอะเดี๋ยวปีแตก
อะไรที่
เดี๋ยวปีแตก
ล่วงเกินด้วยกายกรรมมโนกรรมวจีกรรมก็ขอให้
หน้ายังไม่ได้ล้างฟันยังไม่ได้แปรง
อโหสิให้ลูกหลานด้วย
เอามาทางนี้ที่หนูจะได้เห็นหลานสวยๆ
นี่
ให้
บ้าง
อะไร
สุขภาพ
ออก
อ่ะอ่ะ
เช่นกันให้สุขภาพแข็งแรง
เออ
เอามาก็ให้ประสบความสำเร็จ
มีความสุขตลอดไป
อย่างที่ตั้งใจไว้
จ้า
ค่ะอันนี้อันนี้นี่มามานี่มาพร้อมกันเลยไอ้นี่
มาภูมาด้วยมานั่งนี่นี่ภูออกกล้องด้วย
อะไรนี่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 มานี่มา
กินมา
เอากล่อง
เอาเอาหมดหมดหมด
ให้ทุกคนมีความสุขนะ จ้า
ฟ้าเปียกเลยอ่ะ
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงไม่เป็นไร
เออเออเปียกเปียก
ฟ้าขาเปียกเลย
เดี๋ยวต้องซื้อไอ้นั่นแล้ว
ให้เป็นในแพทย์ในแพทย์
ป้าต้องเปลี่ยนเกงแล้ว
เออ
โอ้
เดี๋ยวต้อง
ดูฟ้าดิ
โห
ตั้งแต่ต้นขาไปทั้งขาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวต้องไอ้นั่นอะไรวะ
ความสุขทุกคน
ค่ะ
โอ้เฟื่องฟ้าด้วย
เฟื่องฟ้าเฟื่องฟู
เออ
ไอ้คนนี้ไอ้คนนี้
รับรู้ถึงความเปียก
เออ
มีความสุขนะคะ
เออ
ฟันยังไม่แปรงเลยแม่
อือฮึ
ไป
ฟ้าเปียกอ่ะ
หนูยังไม่กราบ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็แห้งเออ
ป้ากับแม่เลย
เดี๋ยวแห้ง
เดี๋ยวไปอยู่สวนก็ถอดตาก
ไม่เป็นไร
ระวังไม่ให้มันเป็นหนอง